สวัสดีครับผมสวัสดีพี่หลังพี่น้องสู่คนกับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ในประเทศประตามประเทศข้างนอกป๋าตุ้ยพาลุยครับ พามารอแต่สายครับผมมือนะครับผม
เพิ่นวานเขาแล้วต้น
มากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฟ้าห้องบึ้มอยู่
เพิ่นวานเขาล่ะ
นานแล้วมองเนี่ยครับผมหมุนดอกแค่ครับผม
แค่ฟ้า
<laughs> พามาใส่เบ็ดครับผม จะเฝ้าเบื่อกันนะครับเด้อพามาใส่เบ็ด ทีนี้แหละคุณมันหมักเนาะครับเนาะ มวนบ่ฮกก็หมักได้ครับผมหมักแต่หน่อยๆครับผมหมักใส่เบ็ดนี่ <laughs> หาอยู่หากินนะครับเนาะมันยังบ่ได้ซื้อเพิ่นครับมันได้มันก็ดีใจตัวครับคนแม่นบ่ หมองเก้านี่ละ ในคลองในเนียงนี่ละยี่สิบหลังก็ครับผมเบ็ดนี่
ขึ้นเทิงเนาะมัน
แมน ใส่ขึ้นไปเทิงๆครับผม นี่ครับปูเฮา ปูขุดเอาครับผมคันฝนตกมากคือที่พอได้ขุดดอกที่นี่หาเก็บเอามันแก่ให้หน้าน้ำก่อนๆ ลุยเลยครับผมใส่เลย มันหมาเด้อ น้ำก็เป็นคุณ มันว่าตึกปลาอีกหรอวะ
อืม
อืมตึกปลาเลยครับผม ทำมันบกหมดล่ะอืม
ช่วงนี้เนาะ
ขอนเป็นขอนนะครับบอมรอบนี้
หายแล้ง
อืม ขอนเป็นขอน ปลากับขอนด้วยกันละอ้าว เป็นชุดเก่าชุดเดิมมันเลยครับผมชุดมันหมานี่ละ
ใส่เบ็ดมือฟ้าห้องสิเป็นแนวใด
จังวะ
<laughs>
มันมันถ่าฝนมาจังแล้วป่า ลองเมืองครับเนาะ นี่ครับ อ๋อบ่ลองบ่รู้ หมาเด้อ
คือฮ้อนคักแท้
ฮะ
คือฮ้อนคักแท้
ฮ้อนยังฮ้อนเอายังวะฝนนี่ตกยังวะ ฝนตกมากกับพาไปไต่กบไต่อึ้งยังวะอยู่ <laughs> อ่ะ
ใส่เบ็ดซาวหลังคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม เก็บไว้แน่นๆครับผม เดี๋ยวปลาข้อใหญ่เพื่อจะเอาไป รอบที่แล้วยังมามันนำนี่แหละ ปลาข้อใหญ่ ครับเพิ่งเพิ่ง หาย เก่งขักยังวะ ฮ้อนเอาแห้งทีเดียวครับผมมันอยู่บ้านฮ้อนฮ้อนครับฝนก็บ่ทันตก เพิ่นก็เริ่มบ้านเขาแล้วล่ะช่วงนี้เนาะ บ้านไว้ถ้าฝน
อ้าวเสียงกบฮ้อง
ฮ้อนตัว คือเพียงมันวานตัวยังวะอยู่ บกมันห้องเรียกฝนบนฟ้าไปยังวะอยู่นี่ โอ้ยเสียบผักเสียบแน่เด้ครับผม ท่านเอาไปก็เอาไปซะ <laughs> ท่านเสียบผักปานน่ะ โมแน่เด้อติ
อืม
ให้มีประสบการณ์เลยเด้ โอ้ยพอลูกคอก
ก็ว่าคักทุกหลังแหล้ว
พอลูกคอกขึ้น
อืม
แวกแวกแวกนี่ มา
อืม
พอลูกคอกพอลูกคอก เออ ปลาก็จะไข่ ง่ายมากก็พอดีแล้วยังมาใส่เบ็ดเอา
<laughs> เปล่าใหญ่เด้อติ
<laughs> ปานเพิ่นสิบ่หนีติ แวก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 อยู่
นั่งขวายมันแก่
อืมหมดเลย ล้างแห้งก่อน
อืม
<laughs> โอ้ย อึ๊บ เออหมดแดง มันคงไปหมางห้างมันว่า หมดแดงแตกมา
ใส่กล้วยปลาแล้วยาม
แม่นแล้ว เสียบขาให้ก็ครับผม ตัวหน่อยที่ให้ปนกัน หมดครับ อืม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปก่อนครับผมจะมาลุ้นมายามกันครับฝ่าใส่ครับฝนที่ตก ห้องบึ้มอยู่พุ่น จะมันสิกินบ่กินละปลาก็ได้เบ็ด มันถ่าฝน ครับผมพอกันยังไม่แรงกันมือนะครับผม เวลาตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าครับผมพามายามเบ็ดครับไปรุ่นครับผม มือนี้บ่ได้ไปงานนะครับเด้อ เคยมายามตะเวน ยานปลาเขาใหญ่ดูดมายังนะครับผม <laughs> ถือว่าเลยตีโอ้นอนกับผมตอนเว้น เด็ดสมอเล่มันหรอบ่
ฮ้อนปานนี้ติ
อืมหูได้เหรอ มันกันนะ ตรวจสุขภาพร่างกายมันกันนะ
ยังยัง
แง่นบ่
ขายังติงอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่
ยังเสย
บ่ร้อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมครึ้มฝนตกนี่แหละ ย่ามีแล้วครับผมไผ่กระตาหน่อยได้ครับหาเก็บม่วง ฝนตกไอ้ร่มไม้ได้ครับช่วงนี้ จะเป็นนิดหน่อยผมหรอวะ เก็บม่วงไว้เทศแม่เห็ดม่วงแผ่นนะครับเนาะ ในตะกี้ เสาร์อาทิตย์นี่โอ้ย ว่าจะร่มนี่แรงง่ายกันเลยได้ครับ เก็บม่วงม่วนขึ้นยังตัวครับสมัยอีกหน่อยตะกี้เนาะ ทุกมือมาไปแล้วเล็กหน่อย
มาแล้วยัง
มันได้แจ็คสวยอยู่ครับผม สองหลังสุดท้ายแล้วว่าคือเด้อครับผมรอบนี้ ว่าคือแล้วละ
ปลาทาฝนบ่จัก
คนที่ตกยังไงอยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
มื้อเช้าบ่สิมายาม
มื้อเช้าไปแล้วผมจึงจะพามายามไหมครับผม รอบนี้บ่คือแล้วละ ไปทางเขาอ่อนหลอดล่ะ <laughs> สวัสดีครับครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
มากับบรรยากาศฝนลิ้นครับผม
ฝนรินเนาะ
เมื่อคืนฝนตกครับผมเมื่อคืนนี่ มาลุ้นเบ็ดทำกันว่าสิหมานบ่ครับผมไป
เมื่อวานบ่ได้จักตัวเนาะ
แม่นครับไม่ได้จักตัวครับว่านี่ เป็นแนวใดส่งได้ยังไงอยู่ โอ้ยน้ำท่วมเบ็ดหมดเลยตัวนี้ ร้อนครับผม ครั้งแรก บรรยากาศฝนตกลิ้นครับผมเช้านี่ นะ
มันวานเขาพอดีเลย
ได้ดีผู้ผลว่านไปไหนแล้วคุยว่าท่านว่านก็รอก่อนนะครับผมให้มันแห้งมันได้ยังปั้นเลยครับผมหน้าหน้าวานนะครับเนาะ ผู้วานแล้วก็สบาย ถ้าตกลงมาแห้งก็เน่าอีกละ <laughs> นี่รอบสองเนาะรอบแรกไว้ยักตัวนะครับเนาะ
แม่น
อืม หูเลยครับผม มันคือเก่าอยู่ สุดมั้งครับผมผู้สิหมานบ่ใส่เบ็ดรอบนี่ครับ ใส่มาทั้งครึ่งแต่ว่าช่วงล่างนี่หมานเนี่ยครับผม ภาคล่างเนี่ย ไม่ได้กิน มองได้หรอ
จำหมูเสียบก็บ่ได้
ลืมสิอุ้ย หลังนี่คือเป็นหมูรุ่มพุ่มพวงจังสิ
ไป
นี่เห็นมั้ย คือพันปลาผู้บุ้งจังท่าน หืม
อืม
ผมเป็นล่ำหรือบ่
มันลำแล้วบ่
มันล่ำของไงหรือบ่นี่คือเป็นปลาผู้บุ้งแตกๆฮึ ส่งเสียงนี่เป็นหยัง คันมีก็ได้ โอ้ย ไปเนาะ โอ้มีปลาตัวเนาะแม่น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  อืม
โอ้โห สวย
นี่ครับผมตัวที่สวยเลย ฮึบโอ้ยเสียพ่อเอ้ย เดี๋ยวนี่ครับขอเขานี่เลยแต่ว่ามันบดินครับผมนี่ขั้นเขานี่ ดินคือดินมาแห้งครับ โอ้ย อึ๊บ อือ อือ ปลาป้อน
มันถืออีบ่ข้างหน้า
จังหวะ บ่นะ มันบ่อนอยู่เพราะมันบ่จักละ
บ่
<laughs> โอ้ยตัวงามเลยครับผม พันปลาผักบุ้ง สวยเลย ซ้ำหนึ่งกำลังแสบเลยครับปลาครับผมบ่หน่อยบ่ใหญ่พอดีงามเลย นี่ เห็นยังกินกระแสบครับผมตัวซ้ำนี่ นะขวนดีดีครับ หนึ่งแต้มหัวเสยมันลิ้นเลย
กูแล้วเนาะ
กูเลยครับผม ตัวนี้มึงครับหลังที่สามเนาะ
แม่น
ถือเลย โอ้ดีใจแล้วครับผมอุ่นใจขึ้นมาแล้ว ในห้องสูงนี่ดีใจเถอะครับผมในห้องสูงนี่
อีกสิบเจ็ดหลัง
<laughs> รุ่นมาครับรุ่นเบิ้ง
มันอีกยัง
ยังอยู่ครับผม ไหนอยู่อุ้ยน้ำขึ้นค่าขนาดครับ ตอนมาใช่พวกป่านี่ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ อืม มันปลาออกจากหลุมแล้วนี่ผมเนาะ หาเงี้ยมาใส่ครับผมเงี้ยก่อนละเงี้ยหวกหน่อย
บ่น บึมบึม
ฝนตกให้ไหมเนี่ยใส่เงี้ยหวกครับผม ผักแล้วผมว่า
เนาะ
ไปไปแสวงหาหวกก่อนครับ <laughs> ข้ากี่โก้กี่โกยครับผม
อืม
ตัวสิริยาได้กินเนาะครับเนาะมันมีแนวง่ายยังก็ได้ ใส่เวียดหนาแรงยังสี่ละครับ
ฝนมาห่ำมันเลยหมื่นบ่ ฝนมาห่ำก็เลยหมื่นแล้วบ่
แมน ไปยากซะยังไปยากก็เก้าบาทนี่หมื่นครับผม มันเป็นดินท่ามครับผมน้ำคลองนี่ครับ ย่างหนึ่งหมื่นรวยๆอยู่ ต้องงุ่มตีนดีๆครับผม
จิกมันบ่
อืมคุณน่ะ เดี๋ยวเจ้าน้อยก็ได้เรียนน้ำดอก อุ้ยปลาหาวดีครับผมเดี๋ยวผมจะหาเงี้ยปลาดุกมาเองเงี้ยหัวมาใส่ปลาดุกนะครับ คือขนาดนี้ครับผมนี่ หาว
มันอีกแล้วบ่
ยังอยู่ครับผม เรียนชัดตัวอยู่ เดี๋ยวจะกินป่นเดี๋ยวจะป่นหันละ แกงมาท่านในว่าดอก
ที่สุดเลยดิ
ใกล้แล้ว ป่นก็ใกล้ละใกล้ตกน้ำอีกละ <laughs> มื่นมื่นครับผมมื่นเลยครับเทื่อนึงนี่ อยากมันล่ะไอ้
กดที่ทางไป
ต้นกี่ทางเรา ใส่ปลามันได้ถือพวกตบบัน <laughs> เดินทางมาหอดสองหลังสุดท้ายแล้วครับผม บ่ได้ว่าสิได้ดุนในยังเลยซื้อๆอยู่ โอ้ยบอกหอยก็หักกันพวกเรานะครับผมพุ่น <laughs> เครื่องบ่เห็นดอกมันต้องหอยหักกัน โอ้
บ่เห็นแล้วยางยาก
ยังไงนี่แหละมืน
อืม
มันเป็นตะยางครับผม มืน
ก็สิปีนลงเทิงคนเทิงกล่องติ
บัวแล้ว หลังสุดท้ายแล้วที่นี่ โอ้ยสิได้ลุ้นในยังละ
มันอยู่เด้อแต้มหนึ่ง
แม่นครับผม เที่ยวแรกบ่ได้เที่ยวสองได้ครับผม ดีเป็นแล้วเนาะครับนี่ ปนก็ได้แกงก็ได้ครับปลาตัวนี้ครับผมนี่
เก็บฟ้าลงไหม
แม่นครับนี่ งามๆเลย พอถึงกับเก็บดอกแค่นะครับผมนี่กินลวกกินกระป่นครับต้นนี้ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้ครับผมยามเบ็ดครับเนาะ หลอมเขาก็ได้ไปตัวนึงนี่ พออยากได้กินครับ หาอยู่หากินครับผม เงือแตกเงือแตนหมดเลย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมแถวเราที่ชมจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
พบกันใหม่จ้า